ขอกันมาจังกระบะยกสูงงวด 4,000 วันนี้มีเข้ามาแล้ว คันนี้เลย Mazda BT 50 Pro High Racer ได้รุ่นยกสูงด้วยเครื่องยนต์ 2,200 cc เกียร์ 6 สปีดด้วยนะ จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวพาไปชมค่ะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มราคา 219,000 บาทนะคะ ค่างวด 4,800 บาท ผ่อนเพียง 6 ปีเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ด้วย ตัวรถนะคะ มาเป็นสีฟ้านะคะ ตาไฟหน้าฮาโลเจน สวยๆแบบนี้เลย มีล้อซิ่งมาให้ด้วยนะคะ แคปเปิดได้ 90 องศาภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ไม่วิ่งมาน้อยนะคะ 153,000 กิโลเท่านั้น ด้านหลังมีกันชนท้ายเหล็กมาให้แล้ว อย่างดีนะคะ มือเปิดโครเมียมนะคะท้ายขึ้นลงสะดวกนะคะ แม็กไลเนอร์เดิมโรงงานเลยนะคะของ Mazda นะคะ ท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วเนี่ยดู ฝากระโปรงเนี่ยดูนะ ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ รับผิดชอบการโอน 100% ค่ะ แล้วถ้าแฟนเพจคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 081-238-6699 นะคะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง 219,000 บาทกับค่างวด 4,800 บาท ผ่อนแค่ 6 ปีพอ 72 งวดนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้นะคะ มีบริการทำสัญญาฟรีถึงที่บ้านนะคะ ไม่มีค่าจัดค่าโอนใดๆ ราคานี้ราคาเดียว 219,000 บาท มาแล้วตามคำเรียกร้องค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ